อืม อยากกินไอติมมาก
เดี๋ยวไปกิน เค เอฟ ซี ผู
วันนี้เรามาอยู่กับดาราสาวท่านหนึ่ง
อ้าวแล้ว
เอ
ที่เป็นแฟนคลับของลิซ่า
อ เป็นแฟนคลับของคุณพันธ์นะฮะ ถ้าคุณพันธ์ได้ดูคลิปนี้นะฮะ โปรดรู้ไว้ว่า เธอลืมคุณแล้ว
ใคร ใครนะพันไหน
พันอะไร
ไม่พันหูแตก
พันผู้แตกอะไร
เพื่อนน้าเลย
แต่ต้องส่งคลิปให้เขาดูบอกจำได้ไหม
จำไม่ได้หรอกเสือเกิน
ไอ้พันมีเงินหลายล้านแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยววาสนาค่ะ
ก็ไปยืมตั้งนะ
น้าหวานก็น่าจะไปขอเขาทำงานด้วยบอกฉันเป็นเพื่อนเธอนะเธอให้งานฉัน
เฮ้ย
ยืมตังค์เดือย
ใช้ความสามารถสิมาพูด
ยืมสักสามล้าน
อ่าเดี๋ยวกันยาไปยังไงถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่โซนชื่อ
ไม่ซื้อจะถูกได้ไงวะ ถามว่ายืมซื้อหวยไหมไม่ซื้อ